Cat, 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 the battle cats, meow, meow, cat, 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 the battle cats, meow, meow. If you wanna see me, you click Richz9 channel. Let's go, let's go.
สวัสดีทุกคนนะครับ มาต่อกับเกม The Battle Cats นะครับ วันนี้เรามาเริ่มต้นกันที่ด่าน zombie เลยนะ รู้สึกว่าจะมี zombie ทั้ง 3 ด่านเลยนะครับ นั่นก็คือสู่อนาคตบทที่ 1 ไปยันสู่อนาคตบทที่ 3 เลยนะ แล้วคือยังไง ก็คือต้องจัดการให้หมดเดี๋ยวขอจัดทับแป๊บหนึ่งนะครับ ในเมื่อเราจะต้องสู้กับด่านเอเลี่ยนนะ ขอเอาแมวพลังจิต มาแทนแมวราเมงแล้วกันนะครับ และอีกตัวเราเอาตัวอะไรอันนี้ โอเค ไปลุย แต่ไม่แน่ใจว่าเซตเนี่ยจะไปสู้กับจักรวรรดิจะไปสู้กับสู่อนาคตบทที่ 3 ได้หรือเปล่านะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ด่าน zombie ของเนปาลนะครับ ปับปุ๊บปับแต่ผมรู้สึกว่าตอนเป็นแมวบูตึงอะ ตีจนไอหมามันมุดดินไม่ได้นะ แต่พอมาเป็นจี้กงทำไมตีแล้วมันมุดดินได้วะ damage ไม่แรงพอหรือเปล่า อ่ะก็เป็นได้นะ และด่าน zombie นี่ผมเกลียด มากๆเลยคือตัวที่มันมุดดินแล้วมันไปโผล่ตรงหน้าป้อมอ่ะ คือไอตัวมุดดินไม่ว่านะ แต่ไอตัวมุดดินไกลๆนี่แบบ มันน่ามาเหง่หัว เพราะว่ามันมุดดินไกลมากครับ เอเลี่ยนมาแล้ว เกลียดลิ้นมันมากเลยตัวนี้นะครับ ทำไมผมถึงเล่นด่าน เอเลี่ยนบ่อยใช่ไหม รู้ไหมว่าด่านเอเลี่ยนมันแจกอาหารกระป๋องตั้ง10กระป๋องเลยทุกคน แล้วมันมีตั้งหลายด่านใช่ไหม รวมๆแล้วก็ 400-500 กระป๋องเลยนะ รวมทุกด่านนะครับ ต่อจักรวรรดิต่อด่านใหญ่ด่านหนึ่งอะ นี่ก็อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งมั้งที่ผมมีอาหารกระป๋องเยอะนะครับ เนี่ยเห็นไหมได้มา10กระป๋อง ต่อไปครับด่านสู่อนาคตบทที่2มันไประบาดที่ไหนอะ นาซาโอ้โหแล้ว <laughs> นาซาเลยนะ ใกล้จะถึงนี่แล้วนะ ดวงจันทร์แล้วนะ ไปลุยเดี๋ยวแพ้ค่อยว่ากันใหม่ครับเพราะว่าเราไม่รู้ไงว่าจะเจอตัวอะไรบ้าง ในด่าน zombie ด่านนี้นะครับ ขอดูก่อนนะ เฮ้ย เอเลี่ยนมาแบบนี้เอาแมวพลังจิตไปสู้ครับ แมวพลังจิตเท่นะ ถ้าเอาไปสู้ตอนที่เล่น ด่าน ก็ไม่ได้ตุยในทีเดียวนะ <laughs> เฮ้ยมีธาตุดำด้วยเหรอ ไม่ได้เอาตัวแมวอันนี้มาเลยอ่ะ โอเคได้อยู่ได้อยู่ เฮ้ยผมลืมไปทุกคน ผมอัพแคนแคนไปแล้วอะแคนแคนก็คือ อัพ talent ให้มันโจมตีเอเลี่ยนได้ครับ ไม่ได้หยิบติดมือมา โอ้โห หัวเอเลี่ยน หัวมันพิคโคโลเหมือนกันนะ ใครไม่รู้จักพิคโคโลนะครับ สามารถไป search ดูได้ ลองพิมพ์คำว่าพิคโคโลแล้วก็ดราก้อนบอลแซดนะครับ ตัวเขียวๆอะ คล้ายๆเลยนะ แล้วคือเอา นานาโฮะมาสู้กับเอเลี่ยน แม่ โอ้ยนานาโฮะโดนหลายรอบแล้วว่ะ นี่ อ๋อผมรู้แล้วผมรู้อะไรมาผมเอาโวลี่มา แต่ดันเอาแมวพลังจิตมาไงไหนๆก็วิวัฒน์แล้วสรุปก็คือไม่ค่อยได้ช่วยแล้วนะตอนนี้ <laughs> ไปแล้วครับนานาโฮะ แล้วไอ้ธาตุดำก็มาอีกเนี่ยไม่ได้เอาตัวสู้ธาตุดำมาเลย แต่ก็คงต้องสู้กันต่อไปทุกคน เงียบ นั่นแหละเรียบร้อย ชนะเพราะแมวตกปลานะครับ แมวลอยแพตกปลาต้องเรียกชื่อเต็ม เพราะแมวตกปลาเหมือนจะมีอีกตัวหนึ่งนะไม่แน่ใจว่าเป็นร่างวิวัฒน์ของแมวตัวใดนะครับ มันชื่อภาษาอังกฤษว่า Fisherman Cat อะ Fisher Cat มั้ง โอเค ในที่สุดเราก็ผ่านมันมาได้นะครับแม้ว่า เราจะไม่ได้เอาตัวที่แบบ ท็อปฟอร์มของเรามานะ โอเค โอ้โห XP แสนกว่า ต่อไปครับด่านสู่อนาคตบทที่3ที่มันมี zombie ก็คือด่านอะไรก่อน ขอดูจีนเหรอ จีนน่าจะอยู่ช่วงแรกๆป่ะเดี๋ยวดูก่อนนะ นี่จีนอยู่นี่ครับ แต่ว่าจีนอ่ะมันจะ คือสู่อนาคตบทที่3อ่ะมัน มีหลายธาตุมากๆเลยนะ เอาแมวพลังจิตเก็บไปก่อนแล้วก็เอาตัว เอาแมวธาตุดำมาสู้เนาะ หรือราเมนเอาราเมนก็ได้มั้งดูก่อนเดี๋ยวถ้าแพ้ก็แค่เปลี่ยนครับ ค่อยๆปรับไป โอ้โหสติ๊กแมนนะ จริงๆมาชื่อตัวอะไรก็ไม่รู้ <laughs> เรียกติดปากแล้วอะ แล้วตัวนี้มันมุดดินได้ไง ตบปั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 บไป ช่วงนี้ผมยังไม่ได้เล่นด่านบาลูรุนแล้วก็ยังไม่ได้เล่นด่านคอสมอสเอโซเฟียอะไรนั่นนะครับคือตอนนี้กำลังไล่เก็บ ผลไม้สีอยู่นะ จะเอาวิวัฒน์แมวหน่อยครับ ก็คือถ้าสมมติวันไหนมันมีด่านเปล่งแสงออกมาครบทุกสีอะ ผมจะยอมถล่มพลังงานอะไรนะความเป็นผู้นำไปสัก10 อันนะ เก็บทุกสี พอมันวิวัฒน์เป็นร่าง3แล้วผมรู้สึกว่ามันจม มันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันมีความสามารถ ที่ล้นมากกว่าร่าง2อะไรพวกนี้นะร่าง2ร่าง1แต่เราก็ต้องเอามาใช้ให้ถูกสถานการณ์นะ มาแล้ว เอาธาตุขาวเหรอ แล้วมุดดินมาไกลมากเดี๋ยวก่อน ธาตุขาวธรรมดาโอ้ยธรรมดาสบายครับ แบบนี้ลุยสบาย เพราะมันมีด่านเก็บ XP เนาะ แต่เก็บเรียบร้อยแล้วล่ะทุกคนแต่ว่ายังทำคลิปไม่ถึงแค่นั้นเอง <laughs> ต้องทยอยทำคลิปลงนะ แบบนี้เรียบร้อย สบายไปเลยด่านนี้นึกว่าจะยากนะครับแต่ยังว่ามันอยู่ด่านต้นๆนะ มันจะไปยากด่านหลังๆนี่แหละ มันน่าจะมีตัวอะไรนะ zombie เอเลี่ยนนะครับ ไม่ใช่ zombie ไซโคนเอเลี่ยนเอ๊ะเดี๋ยวอีกแล้ว ไซโคน zombie กว่าจะถูก ต่อไปทุกคนเรามาเล่นด่านนี้กันดีกว่าใบหน้าเหล็กกล้าครับ ขอจัดทับแป๊บหนึ่ง ไม่ใช่เซตนี้ เอ๊ะอันนี้ผมเอาไปสู้อะไรมาวะ ขอลองอีกรอบนะผมว่าผมเคยชนะนะด่านนี้ แต่เซตที่ผมใช้อ่ะ เดี๋ยวเอาแมวกระจ้อยไปก่อน เฮ้ยแต่รู้สึกว่าด่านนี้มันใช้แมวกระจ้อยไม่ได้เนาะ ลองก่อนทุกคน แล้วก็ดูแมวนะครับตอนนี้ที่ผมมีก็จะประมาณนี้เลยนะเพิ่งไปซื้อแมวพวกนี้มาเลยครับ แมวแซ่โซ่อะไร <laughs> แมวชอบทรมานโอ้ใครเป็นคนคิดเนาะ ติดคริโมเนโกะ เอาแมวกระจ้อยกัน ติดคลิป 100% แมวล้านดอลลาร์นะครับ เห็นหลายคนบอกว่า ควรอัพเลเวลให้เยอะที่สุด มันถึงจะติดคีย์แล้วตีแรงเนาะ ราคาถูก ราคาถูกอยู่ไหน อ้อ มีน้องคนนึงถามอีกแล้วว่า แมวส่งของนี่ ร่างแรกคือตัวอะไรครับ ร่างแรกก็คือไข่ N101 นะ ได้จากการที่เราต้องไปเล่นด่านเบอร์ฮิมอสนะครับ จนครบ 5 ด่าน มันก็จะปลดล็อกไข่ ตัวนี้ให้นะครับ เราก็ต้องไปวิวัฒน์เอาเองนะ อีกตัวหนึ่งขอติ๊ก อันนี้ก็ได้นะ แมวเชียร์ลีดเดอร์ก็ได้มั้ง จูราสสิกก็ไม่ได้อัพเลย อยากอัพเหมือนกันนะ อันนี้คืออะไรอะ อ๋อ ร่างสอง แมวเจ้าเหรียญทอง นี่ จะสู้ได้ไหม ลองดูก่อน แต่พลังงานเยอะเหมือนกันนะ 400 ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราทิ้งไว้แป๊บหนึ่งเดี๋ยวมันก็เต็มพลังงานนะครับ ค่อยกลับมาเล่นตอนที่พลังงานมันเต็มก็ได้ เอาไปก่อนเลย เอ๊ะ เราเอาติดทีมมาตัวเดียวเองเหรอ เอ้า กะว่าแบบฟาดทีเดียวตายใช่ไหมอ่ะได้ลองดู มา เตะทีเดียวครับ นี่แน่ เอ้า ไม่ตายเหรอ แต่ติดคลีนะ โอ้โห เห็นไหมเนี่ย <laughs> ขออีกรอบ ขออีกรอบ สองคลิกก็ไม่ตายเหรอ อะไรวะ เดี๋ยวดูนะเลือดเต็ม ตุ่มเดียวตาย ตุ่มเดียวป้อมแตก เดี๋ยวดูนะครับ เปล็ด เรียบร้อย <laughs> damage เท่าไหร่เนี่ย ป้อมเลือด 140,000 ตุ่มเดียวหายเลย มา zombie กันอีกต่อครับ กับอุ้ยประเทศนี้ เอาให้หนักทุกคน ต้องเอาให้ยับครับ เดี๋ยวก่อนนะ หาก่อน นี่กัมพูชา ไปลุยเลย มันไม่น่าจะมีตัวอะไรแปลกๆ ตัวเดียวพอไหมอะ ที่สู้กับเอเลี่ยนอะ ได้มั้ง ได้ไม่น่ายากครับ เอาให้ยับนะบอกเลย เอาให้ยับ ลุย แต่ว่า ชอบกราฟิกอันนี้มากเลยที่มีสีเขียวเรืองแสงออกมาจาก ประติมากรรมนะ จากสถาปัตยกรรมอันเก่าแก่นะครับ นี่จะทำแบบมีรูปงูโผล่มาหน่อย แล้วก็มีลิ้นสองแฉกนี่น่าจะดีมากเลย มาซิ เอาให้ยับบอกเลยด่านนี้ต้องเอาให้ยับ ระวังงูดินโผล่ใกล้บ้านนะ โอ้มีเป็ดด้วยเหรอมีเป็ด zombie มี มอสเอเลี่ยนด้วยเหรอ โอ้ แต่ต้านเราไม่อยู่หรอกนะบอกเลย นี่เรียบร้อยครับเอาให้ยับบอกเลยด่านนี้ อย่าได้ผุดได้เกิดครับ อีกที ขออีกทีนั่นแหละเรียบร้อยได้รับชัยชนะไปนะ อาหารแมว10กระป๋อง แล้วเราเรียบร้อยครับ อีกด่านหนึ่งโอ้โหส่วนอนาคตบทที่3พอมาเล่นด่าน zombie ทีไรด่านนี้ทีไรนะบอกเลยว่า ต้องลุ้นทุกทีว่าจะชนะหรือเปล่านะฮอลลีวูดเลยเหรอ เอาลองดูครับ มีตัวอะไรบ้างอะ ลองดูก่อนไหมเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนฮอลลีวูดนะครับ ยังไม่ปล่อยตัวอะไรเลยเนี่ย <laughs> มันยังไม่ปล่อยตัวอะไรออกมาเลยอะใจคอโอ้โหบีเวอร์ แมว เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเอาตัวนี้ก่อน แล้วเอาตัวสู้เอเลี่ยนมาตัวเดียวอะ ผมว่าเอเลี่ยนอะไม่ได้มาแค่ตัวเดียวครับบีเวอร์เนี่ย จำได้ไหมทุกคนผมเคยแพ้ บีเวอร์มาแบบย่อยยับมาครั้งหนึ่งแล้วในด่านสู่อนาคตนะครับบทที่2หรือบทที่3นี่แหละบทที่2มั้ง ถ้าโวลิมานะ น่าจะช่วยได้ผมว่าผมต้องเอา ราเมนออก ไปพักก่อน มันตีหนักไง เห็นไหม ปับปุบปับปุบปับเลยอะ งูดินมาทำไมตอนนี้เนี่ยเกลียดการมุดดินมาไกลโอ้โหไปหมดแล้ว คือแมวโต้ขึ้นตัวเดียวมันก็ต้านไม่ไหวเนาะ ร่างหนึ่งของแมวลอยแพของผมก็คือแมวโต้คลื่นนะครับเห็นหลายคนถามมาเยอะมากเลย ต้องตอบว่าแมวโต้คลื่นนะ ก็จะเป็นแมวใส่แว่นแล้วก็กำลัง ยืนบน surfboard นะครับ น่ารักดี แต่ผมไม่ค่อยได้ใช้เลยผมวิวัฒน์ก่อนไงมาเป็นแมวลอยแพนะ เฮ้ยมันจะถึงป้อมแล้ว อย่าบอกนะว่าเราต้องกลับมาพ่ายแพ้เจ้าบีเวอร์อีกเนี่ย อย่างว่าเรามีตัวสู้เอเลี่ยนแค่ตัวเดียวไงมันก็เลยไม่ไหว เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวขอปรับก่อน อย่าเพิ่งดีใจไป เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะขอปรับแป๊บนึงนะทุกคน แมวรามินไปพักก่อนไหม เอาโวลิดีกว่าเนาะ โวลิ โวลินี่ยังไม่เต็มอีกเหรอ30เนี่ยอยากวิวัฒน์เหมือนกันนะ แต่อูเบอร์นี่ต้องให้ ผลไม้เหลือๆแล้วค่อยอัพอะ ตัวเอเลี่ยนอีกตัวหนึ่งตัวย่อยครับ แมวพลังจิตไป ลุย ต้องเรียงตามราคาจะได้แบบหยิบถูกครับ มาขอแล้วเอาคืนหน่อยสิฮอลลีวูดนะครับ เดี๋ยวเราเอาโวลิเลยไหม มาแล้วมาแล้ว ทีนี้เราปล่อยให้แมวเซตแรกสู้ไปก่อนนะ ตบทีกระเด็นเลย แมวพลังจิตช่วยแสดงความสามารถของนายออกมาให้เราเห็นหน่อย มันถึกขึ้นเยอะเนาะเพราะว่าเป็นด่าน zombie เนี่ย นี่ขนาดแบบว่าเก็บสมบัติครบแล้วนะ โวลิต้องมาแล้ว แบบนี้ไม่ได้แล้วพลังจิตก็ไม่ได้ช่วยเหลืออะไรเท่าไหร่นะครับ บายโวลิ โวลิก็บอกพี่ผมก็แค่สตัน <laughs> ผมก็แค่ชะลอผมก็แค่หยุดเวลา แต่ damage ก็แรงอยู่ ตัวเดียวนี่ตบหลายตัวเลยป่ะน่ะ แต่รอบนี้เราจะไม่แพ้นะเราจะสู้จนกว่าเราจะ สู้ไม่ไหวอะ เราจะสู้ให้สุดความสามารถของเรา แต่ก่อนอื่นใดนี่ขอจัดการอี zombie ชอบมุดก่อนนะเดี๋ยว แหม อ้าวโวลิไปแล้ว โวลิ เอาแล้วเอาแล้ว เฮ้ยเราจะแพ้ไม่ได้นะ ถ้าแพ้ รอบสองแล้วรอบสองแล้ว <laughs> รอบสองแล้ว ปรับก่อนปรับก่อน ตัวอะไรออกดีวะ ต้องพึ่งแมวเศรษฐีแล้วก็แมว sniper แล้วครับ มาดิออกมา ผมเจอโวลิเดี๋ยวก่อน มา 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 ออกมา รอบนี้มี sniper ดักยิงนะเว้ย นี่ <laughs> แมว sniper นี่ช่วยอัปเดตอัปเกรดเพิ่มได้ไหม ให้มันโจมตีแรงแบบต้มเดียวหายเลยได้ไหม ไม่ได้เนาะ มันแค่เป็นแบบส่วนเสริมเฉยๆ โหลิไป ไปอะไรล่ะ กดอิซานากิทำไมล่ะ <laughs> เฮ้ย นานาโฮะ โอ้วันนี้เป็นอะไร พูดผิดพูดถูก นี่ฟาดไปเลย คิดซะว่าเป็นไม้เรียวแล้วกันนะ เจ้าบีเวอร์แกทำฉันดูแย่ แกทำฉันดูแย่ นี่ เอาให้ตาย ยังอีก ยัง กลับหลุมไปเลย มาหลุมไหนกลับหลุมนั้นไป เดี๋ยว นานาโฮะ นานาโฮะจะตุยอีกแล้ว เฮ้ย เกมนี้ถ้าไม่แพ้มันก็จะไม่มีความสนุกนะทุกคน มันต้องแบบมีแพ้บ้างมีชนะบ้างนะ จะให้ชนะทุกด่านไปมันก็ดูจะแบบ เก่งเกินนะ เราไม่ใช่สายนั้น โอ้ย ทำไมผมรู้สึกว่าผมเสียดาย เสียดาย กล่อง เอ้ย เดี๋ยวผมไม่ได้ กดผิดนี่ว่าไม่ได้เอาแมวเศรษฐีมาเอาสมบัติมาหาพระแสงอะไรแล้ว ใช่ไหม น่ากดมาผิด จะเอาสมบัติอีหยังวะ ยิงไปเลยยิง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  เฮ้ย เหมือนจะสู้ได้ เหมือนจะสู้ได้เหรอ ไม่มั้ง ไม่แน่ ไม่แน่ทุกคน อะไรก็เกิดขึ้นได้ ถ้ามีจุดๆๆโฆษณายังไม่เข้าครับ <laughs> เอ่ยชื่อไม่ได้ ยังไง ยังไงนี่ ผมมันตึงมากเลยนะตอนนี้ มันตึงเพราะอะไร มันตึงเพราะไอ้ตัวบีเวอร์นี่แหละ เฮ้ย เหลือตัวเดียวแล้ว อย่าบอกนะว่า ที่ตึงเพราะอะไร ไอ้ที่ชนะเพราะอะไร เพราะฝั่งนู้นเอเลี่ยนหมดแล้ว <laughs> ถ้าสมมุติมันปล่อยบีเวอร์มาอีกรัวๆก็ไม่น่ารอดครับ ชนะแบบงงๆ <laughs> เฮ้ย มันมา มันออกมาอีก2ตัว เอาแล้ว เอาแล้ว อย่าเพิ่ง <laughs> เกมยังไม่จบมา3วะ ต้องรีบจัดการนะครับ พวกนี้ รีบไปให้ไกล ฉันไม่ต้องการ ไปเร็วๆแมวลอยแพ หวดปลาฟาดมันลูกเร็วปับปับปับไป เอาเซ มาอิซากิบอก พี่จะเรียกหนูเมื่อไหร่คะ อิซากิบอกพี่ผมเป็นผู้ชาย เฮ้ย ใกล้แล้วทุกคนใกล้แล้วอีกนิดเดียวครับทนอีกนิดนึง ทนกับผมด่านนี้อีกนิดนึง มันตบ เฮ้ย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  ชนะสิแบบนี้ โอ้โหบอกเลยว่าตึงจริงด่านนี้ครับ อย่างที่บอกอะ พอเล่น zombie ด่านสู่อนาคตบทที่3ที่ไรอะ มันต้องลุ้นทุกทีว่าจะชนะหรือเปล่านะ จะดูเซตหน่อยผมว่าผมควรวิวัฒน์หรือไม่ก็อัปเกรด ให้เก่งกว่านี้อีกหน่อยนะ โอเคทุกคนคลิปนี้ก็เท่านี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่นะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผมบายบาย
หยุดมีความหวังถ้าเธอไม่ได้รักฉันเลยหยุดเลยอย่ามาแสดงความใกล้ชิดกันเธออย่ามาห่วงเธอทำได้แค่ห่วงเท่านั้นถ้าฉันจะไปรักใครคนอื่นที่ไม่ใช่เธอ